าม
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ ก็จะมานำเสนอการทำแบบฟอร์มใน Google Form นะคะ ดิฉันนางสาวสุภาวดีมาศนอกค่ะ
ผมนายภาณุพงษ์นิ่มเขียวครับ
กระผมนาย Tanawat Hongchamratsin ครับ
ดิฉันปตากุกพันธ์ค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนการทำ Google Form ค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะให้ ให้กดไปที่ Google Chrome จากนั้นพิมพ์คำว่า Google Form เมื่อคลิกเข้ามาแล้วหน้าตาของ Google Form จะเป็นแบบนี้ ด้านบนจะมีแบบฟอร์มสำเร็จให้ให้เราเลือก เราจะเลือกว่างเปล่าเพื่อเริ่มการทำ เมื่อเลือกแล้วหน้าตาของแบบฟอร์มจะเป็นเช่นนี้ บนหัวแบบฟอร์มคือชื่อของแบบฟอร์ม เราจะกรอกชื่อที่เราต้องการลงไป ต่อมาก็คือส่วนที่หนึ่งคือแบบฟอร์มสำหรับผู้ที่มาทำแบบฟอร์ม เราจะกรอกข้อมูลทั่วไปลงไปให้ครบห้าข้อ ดังนี้ค่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ จะเป็นเพศ อายุ อาชีพ สถานะ ตัวอย่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะเมื่อเรากดมาครบ แล้วก็สุดท้ายเป็นเงินเดือนค่ะ เมื่อเรากรอกข้อมูลทั่วไปครบทั้งห้าข้อแล้วนะคะ เราจะมาทำส่วนที่สองกันค่ะ โดยคลิก โดยคลิกแท็บด้านขวามือล่างสุดเพื่อสร้างส่วนที่สอง จากนั้นกรอกข้อมูลที่ต้องการสอบถามลงไป
เมื่อทำแบบฟอร์มครบแล้วนะครับ และเช็คความผิดทั้งหมด แล้วเราจะกดคำว่าส่งด้านบนขวามือ และกดสัญลักษณ์รูปโซ่ และ Copy Link ยู อาร์ แอล และส่งให้กลุ่มเป้าหมายนะครับ
ผลสรุปที่ออกมาก็จะได้ดังนี้นะคะ ผู้ที่มาทำแบบสอบถามทั้งหมดนะคะ มีจำนวนทั้งสิ้นนะคะ ยี่สิบสาม คน เป็นผู้หญิงทั้งหมด สิบห้า คน เป็นผู้ชาย แปด คน มีช่วงอายุ ยี่สิบ ปี ยี่สิบเอ็ด คนนะคะ อายุ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งคน และก็อายุ สามสิบสอง ปี หนึ่งคนนะคะโดยอาชีพส่วนมากนะคะ จะเป็นนักศึกษาทั้งหมด ยี่สิบสอง คน ค้าขาย หนึ่ง คนนะคะ สถานภาพของผู้ทำแบบสอบถามนะคะ ก็จะมีสถานะโสดทั้งหมด ยี่สิบสอง คนนะคะ และก็สมรส หนึ่ง คนค่ะ โดยอาหารที่กลุ่มผู้ทำแบบสอบถามชื่นชอบเป็นจำนวนมากนะคะ ก็คืออาหารภาคกลางค่ะ ประมาณ ห้าสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ คือทั้งหมด สิบสอง คนนะคะ ประเภทอาหารที่ชอบมากที่สุดเลยนะคะ ก็คืออาหารประเภททอดค่ะ สามสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ หรือเทียบเท่ากับ แปด คนนะคะ รองมาก็จะเป็นประเภทต้มค่ะ สามสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่า เจ็ด คนนะคะ รองมาก็คือแบบผัด แล้วก็แบบยำค่ะ รสชาติที่คนชอบมากที่สุดเลยนะคะ ก็จะเป็น รสรวมทุกรสชาติเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดอยู่ที่ หกสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบสี่ คนนะคะ รองมาก็จะเป็นรสเผ็ดค่ะ สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่า สี่ คนค่ะ รองมาก็จะเป็นรสเค็ม สิบสามเปอร์เซ็นต์ สาม คนนะคะ แล้วก็ตามด้วยรสหวานและรสเปรี้ยวค่ะ อยู่ที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่ง คนค่ะ อาหารที่ได้รับการโหวตมากที่สุดก็คือต้มยำกุ้งนะคะ ที่ได้มากถึง ยี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และอาหารอย่างอื่นแบบปะปายค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ อาหารไทยคนเราทานแค่ไหนนะผลสรุปก็ได้ออกมาแล้วนะคะ เป็นจำนวน สอง วันต่อสัปดาห์มาก มากสุดถึง หกสิบจุดเก้า เปอร์เซ็นต์ หรือ สิบสี่ คนนะคะ รองมาเป็น สี่ วันต่อสัปดาห์คือ หกสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สิบสี่ คนเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทุกวันอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สิบสาม คนนะคะ รองมาก็จะเป็นที่ ห้า วันต่อสัปดาห์คือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สาม คน รองมาก็จะเป็น หนึ่ง สัปดาห์ต่อวันอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สอง คนนะคะ และสุดท้ายเลยก็คือ หก วันต่อสัปดาห์อยู่ที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หนึ่ง คนนะคะ วันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ